ลองเล่นโหมดใหม่ดูดีกว่า Ultimate Spellbook 1 นี่คือ Ultimate Spellbook Summoner Rift แต่มากกว่านั้น เลือก1ใน3ท่าไม้ตายแบบสุ่มเพื่อรับไปแทนช่อง Summoner Spell ก็คือมันจะสุ่มท่าไม้ตายมา3อย่างแล้วให้เราเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่ง 2 ความโกลาหลที่ควบคุมได้ โหมดเกมนี้ถูกเร่งให้สั้นขึ้น ทองที่มากขึ้น แล้วก็ค่าประสบการณ์ที่มากขึ้น และท่าไม้ตายที่มากขึ้น 3 สู้เพื่อมังกรที่ล่มสลาย ควบคุมมังกรเพื่อรับ buff ที่ช่วยทำให้ทำลายป้อมปราการได้เร็วขึ้น และได้รับวิญญาณที่จะชุบชีวิตเมื่อคุณถูกสังหาร เฮ้ย น่าสนใจดีว่ะโหมดนี้ Irelia ดีกว่า Irelia skin ใหม่ rune ก็ใช้ rune Precision นะครับคิดเราเป็น Conqueror ส่วนสล็อตเป็นสาย Domination นะครับมาพร้อมกับ skin Sentinel Irelia เลือก Ultimate Summoner Spell เอาอะไรดีวะ อารีไหมพุ่งได้หลายที โอเค ผมเลือก ulti เป็น ulti อารี <laughs> มาถึงก็เลเวล3เลยวะ อัพ skill 1 2 3 เรียงเลย เฮ้ย map นี้มัน map อะไรนะ โดนเวียโก้ครอบงำปะเนี่ย โคตรสวยเลย skin นี้ ดูท่า warp ปึ๊บ นี่แท่นหินอะไรวะเนี่ย โอ้เอฟเฟกต์โคตรสวยอ่ะ คือแบบเซตนี้แบบสุดยอดอะ skin สวยทุก skin อะเซตเนี้ย เดี๋ยวมันเอา ulti ทินาแมโอ้โหโคตรขี้โกงเลย มันใช้ได้ตอน 30 วิ เอเรีย rework มาใหม่ไอ้ stack มันเหลือ 4ละ อุ้ย เทตั้งแต่เวลแรกเลยเหรอมาเด เฮ้ยฆ่าได้นะ W มันบล็อกไอ้นั่นด้วยนะ damage เวทเราตอนเนี้ย โอเค first blood ไป ulti อารีใช้ได้ละ กด F เฮ้ยวีโก้เลนล่าง เดี๋ยวเวน ulti โยเนะ <laughs> ฮาดีว่ะโหมดนี้แม่ง ไปไปฆ่าวีโก้กันเถอะ มันมี double buff ด้วย เฮ้ยเลสยังอยู่ let's go เฮ้ยพุ่มนี้มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ulti อาริ <laughs> What the fuck <laughs> จะฆ่ามันยังไงวะเนี่ย <laughs> ฆ่ามาดิ ulti ทารอน เออ อย่างนั้นแหละ กำลังไป กำลังไป เอามาดิ เออ อย่างนั้นแหละ โหแฟด ติดกับดักจินโหเชน ulti เรียบร้อย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ โอ้ยยาโอะโถเอ้ย <laughs> นึกว่าเชน ไหนอะใครมา วินวอล อ้าวงงดิ ulti อาริงงดิ งงดิ อ๋อผมนี่แหละงง ช่วยด้วย โอ้โห เอ้าแล้ววีโก้มาไงอะ โหล แป๊บแป๊บโอ้ยไม่ต้องกลัวมันเป็นโอ <laughs> เพื่อนๆนึกว่าเฉิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย เอาดิดิต่อได้บวกแม่งอย่าไปหยอง เวียโก้ดิเออต่อได้ สวย เอาเวนได้แบบสบายเลยมีอันตีอารีเนี่ย ฟุบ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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เวนอันตีอยู่นี่ เอาตายเลย โอ้โหโคตรพิ้วเลยมีอันตีอารีอะพุ่งได้3 ทีโหมดนี้คือแบบทุกคนกลายเป็นไซรัสอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตาย เฮ้ยมีแฟดวะ ตายอยู่ดีพุ่งจึ๊ก เออ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนนั่นมันคาป้อมโอ้ หายไปเลย เวียนมันดันไม่สนอะไรเลยวะ สวัสดี
My dance has 42 dancers.
เฮ้ยเดี๋ยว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 
And only see one.
เฮ้ยเวียนโคตรพิ้วเลย เอาเดเอาเดเอาดิอุ้ย นี่มันเป็นโยเนะนี่หว่า <laughs> โคตรหนุกอะหมดเนี้ย เฮ้ยไปไหน อันตีอารีหลบ เฮ้ยมันเปิดอันตีไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวรออันตีมันหมดก่อนมันไม่มีแฟลชใช่ไหม ตาย อุ้ย อุ้ย อุ้ยหายไปเลย มาดิซะน่ะ
Do try to keep
หาป้อมไปตายหมด เฮ้ยหรือเอาไอ้นี่ดีวะ มาละ
An ocean separates us for good reason.
โอ้ยจับผมทุ่ม โอเค เฮ้ยสวย ไปมังกร
We are the children of the first
เฮ้ยโยนี้
We will not be slaves.
ยังไงครับโยนี้ <laughs> สีแดงๆเหมือนโยนี้เลยนะ เยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย เออ เดี๋ยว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  เอาเดี๋ยว ตายหมดตายหมด triple ไป เอาไวไปวะ triple Baron Baron นี่ไง โอ้โหแฟดเลยเหรอ อุ้ยอันตีโดนสวย อาลีมาแล้ว <laughs> อาลี อุ้ยทำไมมันแรงจังอะ
Remember what's been lost. Fight for what has.
โอเคมี GA ไม่ต้องกลัว นี่นี่นี่ What โอ้โหหายไปเลย เอ็นได้เลยเนี่ย โอ้ยเกือบตาย ฟึบ <laughs> สนุกดีว่าโหมดนี้ จีจี เฮ้ย อันติทินเดแม
We are the children of the first land, and we will not be slaves.
ได้แม่งเลย <laughs> มีอันติทินเดแม อย่างนี้ก็บูได้สบายเลย ยี่อยู่บนตายปะเนี่ย อุ้ย มีคนอันติโซลากาให้เย็ดแค่ เอาเพ
Single
<laughs> ดับเบิลคิวเฉยเลย โซลากาอันติโซลากา ได้มัน โอเคแฟตละ ไม่ได้ หรือได้วะ เอ้า พุ่งกลับมาเฉย เฮ้ย ยีมา เอาดิ กลัวอะไร โอ้โอ ผมมีอันติทินาแม่อะ ช่วยด้วย ฆ่ามัน โอ้โห จบแล้ววะแฟดไม่ถึง ได้อยู่ โอเค เมื่อกี้ยีไม่โดน sorry พร้อมบวก เฮ้ย นี่นี่นี่ มันหลงอ่ะ มีอันติโมกาน่าด้วย ไม่กดอีก
They'll know me as the one to look out for.
อ๋อไม่โดน โอ้ยหม่งผมเฉย มีอันติ <laughs> สวย มาตายีเอาลิฟ
Father, Mother, Zelos, Oma, Own.
น่าจะบวกไหวนะ มีอันติทินเดอร์แมเฮ้ยเฮ้ย มาดิ
They even have a chance.
เอ้า หายไปไหนแล้ว อ้าว เฮ้ย ผมน่าจะให้มันมาก่อนวะ มีอันติ
I'm warmed up.
เอาดิ โอ้ย ติด ช่วยด้วย คอนคูลเลอร์ <laughs> สวยสวย
My Oma's lantern.
เอาวะล่างโดนแล้ว เฮ้ย ข้างหลัง
To see this slaughter.
รอดปะเนี่ย โอ้โห อันตีลูลูไม่นะ ทีเดียว สวย กำลังวิ่งไปเติม อันตีผมจะขึ้นละ เดี๋ยวผมเก็บหมด เฮ้ย มันจะมามังกร มันจะมามังกร อันแน่
Zelos told the worst joke.
เอาวะ ผมมีอันตีทีนาเมะ ไม่ตาย คัตตูม <laughs> อันตีทีนาเมะ โอ้ย โห ไหนอะ ถึงปะวะ
It's always the blade you don't see.
เฮ้ย มันจะอันตีหนี <laughs> อุ้ย อะไรอะ ตัวอะไรอะ อันตีลูลูเหรอ ตกใจ
There's a saying, never fight Ionians on their home soil.
มา โอ้โห แม่งพุ่ง มาไฟไปไหน อุ้ย หม่งสวนกันด้วย โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่ได้ทริปเปิล
Oh, hey, I'm warmed up. I have walked the silver plains and fished the rivers of glass.
ไหน ไปไหนหมดแล้ว
The land knows me.
ไม่ตาย เว้ย นี่ไม่ได้กดตีเทนแม้นะ ที่สุดท้ายขึ้นเลยดีวะ อ้าว เอ็นแล้วเหรอ จีจี